อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงปิดเทอมมาแล้วใช่ไหมครับผมแล้วผมก็เชื่อว่าน่าจะทุกคนที่ผ่านประสบการณ์ทั้งการเรียนออนไลน์และก็การเรียนออนไซต์นะครับผมและคลิปนี้ก็คือการเปรียบเทียบระหว่างเรียนออนไลน์ VS เรียนออนไซต์ อ่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับผมก็สำหรับรายวิชานี้นะครับก็จะได้เรียนกับครูเลยนะครับ ครูกลับมาสอนออนไซต์ครูก็จะไม่ใจดีเหมือนตอนเรียนออนไลน์การแต่งกายต้องเรียบร้อย เพราะฉะ อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ นักเรียนครับสวัสดีครับ โอ้ย ห้องนี้น่ารักมากเลยนะครับไม่มีใครคุยกันตอบครูเลยนะครับสุดยอดไปเลยนะครับผม อ่ะเริ่มทำข้อสอบได้ ธนกร อ๋อทำอะไรครับ พอดีตาปวดครับก็เลยต้อง กรองตาบ่อยๆแบบ ประมาณนี้ครับผม ให้นักเรียนนะครับทุกคนเปิดกล้องในการสอบนะครับแล้วห้ามนักเรียนหันซ้ายหันขวาเด็ดขาดอ่าธนกรสุดยอดเลยนะมองตรงแบบนี้นะตัวอย่างเลยนะครับครูจะได้ยืนยันว่าเราเนี่ยซื่อสัตย์และไม่ได้โกงจริงๆนะครับไม่ได้แอบดูสูตรอะไรไม่ได้แอบดูสูตรอะไรไม่ได้แอบดูสูตรอะไร สามารถหารัศมีนะครับได้จากสูตรนะฮะ R นะฮะเท่ากับวงวงเวทสิงซิ่งส่งเซนั่นเองนะครับและไอ้วงวงเวทส่งซิ่งส่งเซเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปหาในกระบวนการ ไอ โซ วิวิวิโมเนชั่นนะครับ อ่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาเรียนนะครับกันในเรื่องของเนี่ยเอ่อ นี่แหละนะครับ นักเรียนจะดู วันนี้นะครับในการ ให้นักเรียนนะครับทำหน้าสิบสี่นะครับข้อที่หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมเนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยเรียนออนไลน์นักเรียนว่างตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการบ้านให้ส่งภายในคาบนะครับถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มนะครับผมอ่ะวันนี้ จบการเรียนสวัสดีครับ เรียนออนไลน์ก็ไม่ใช่ว่างตลอดเวลาป่ะวะฮะสั่งการบ้านเนี่ยช่วยนึกถึงดิว่าเด็กมันจะทำได้ไหมอ่ะทำอย่างกับผมเรียนวิชาครูวิชาเดียวงั้นอ่ะหงุดหงิดว่ะ อ่ะนักเรียนครับ ครูจะมีการบ้านให้นักเรียนก็เยอะเหมือนกับการเรียนออนไลน์นั่นแหละ ข้อหน้าสิบสี่ครับ ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่งภายในคาบเชิญ ธนกรครับ ตอบหนึ่ง สอง สามหรือสี่ เป็นคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ คำว่าคณิตคือการคำนวณ ซึ่งการคำนวณมีสามพยางค์ดังนั้นก็น่าจะตอบช้อยสามอ๋อตอบช้อยสามครับ เธอดูคิดวิเคราะห์เยอะมากเป็นพิเศษ และก็ตอบผิด ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าข้อนี้ให้ใช้สูตรอะไร
ไม่ได้เพิ่งสอนไม่ได้ข้อหนึ่งแล้วสอนไปไม่ต้องใช้เรียนรู้จากข้อนี้แล้วแค่ข้าไปได้ทำไมไม่แล้วสอนให้รู้แล้วสอนให้เราสอนให้เราไม่
เลขที่สิบเจ็ดครับ เลขที่สิบเจ็ดอยู่ไหม เอาเอา เอาเอา อุ้ย นักเรียนครับ เลขที่สิบเจ็ดน่าจะสัญญาณไม่ดี งั้นเปลี่ยนเป็นเลขที่สิบแปดแล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างผมกับคลิปวันนี้นะ เรียนออนไลน์ VS เรียนออนไซต์นะครับ ชอบอันไหน คอมเมนต์มาได้นะครับผม ส่วนเราชอบเธอครับ 君の虜になってしまえばきっとこの夏は。